ป่าพรุใหญ่ที่สุดในโลก พบแล้วในคองโก นักวิทยาศาสตร์ค้นพบป่าพรุเขตร้อนที่ใหญ่ที่สุดในโลกในคองโก ป่าพรุ Cuvette Centrale ตั้งอยู่ในส่วนกลางของลุ่มน้ำคองโก ครอบคลุมพื้นที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันห้าร้อย ตารางกิโลเมตร ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ใหญ่กว่าประเทศอังกฤษซะอีก และพื้นที่นี้จะสามารถดูดซับคาร์บอนได้ราว สามสิบ พันล้านตัน หรือเทียบเท่ากับการปล่อยก๊าซเชื้อเพลิงฟอสซิลทั่วโลกนาน สาม ปี ป่าพรุเป็นพื้นดินชุ่มน้ำที่มีซากอินทรีย์วัตถุทับถม ป่าพรุทำหน้าที่เป็นปอดให้โลกด้วยการดูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ หากป่าพรุแห้งลง อย่างเช่น จากการระบายน้ำเพื่อการเกษตร ก็อาจจะก่อให้เกิดการสลายตัวของซากอินทรีย์เพิ่มเติม ซึ่งจะเป็นการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้กลับเข้ามาในชั้นบรรยากาศ ดังนั้นป่าพรุแห่งนี้ควรจะได้รับการดูแลรักษาสภาพเป็นอย่างดี เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นต่อสิ่งแวดล้อม